ช่วงธรรมนูญชีวิต
สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่คุณผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะครับ ในช่วงของธรรมนูญชีวิตในรายการโลกมุสลิมของเราในวันนี้นะครับ มีความยินดีที่จะนำเสนอเรื่องของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งตลอดสามสัปดาห์นั้นมีโครงการดีๆที่ได้ พูดคุยกับอาจารย์นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยนะครับ มีนักเรียนของโรงเรียนพระดาบสทั้งหมดสามท่านนะครับได้ให้เกียรติกับทางรายการ จะ นำเสนอและก็สนทนาถึงเรื่องราวต่างๆและความประทับใจที่นักเรียนทั้งสามท่านนี้ ได้ประสบมากับทางโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ สำหรับนักเรียนท่านแรกนะครับผมขอเชิญพบกับคุณเดชาสิริรัตน์ครับ
สวัสดีครับผมนายเดชาศรีรัตน์ครับนักเรียนโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
คนต่อไปนะครับ คุณสมยศหมัดอาดัมครับ
ครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายสมยศหมัดอาดัม เป็นนักเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
แล้วอีกนักเรียนอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณปรัชญาบุญเกลี้ยงครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ผมนายปรัชญาบุญเกี้ยงเป็นนักเรียนโรงเรียนพระดาบสครับ
ครับ ก่อนที่จะมาสู่โรงเรียนพระดาบสเนี่ยนะครับอยากให้แต่ละท่านช่วยบอกนิดนึงว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรนะครับแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรจนกระทั่งเข้ามาสู่โรงเรียนพระดาบสเนี่ยครับ เชิญ
พอดีอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
ครับ
ก็ทางบ้านก็คือพ่อแม่หย่าร้างกัน
อ๋อ
ผมก็เลยอยู่กับแม่
ครับ
แม่ก็มีภาระเลี้ยงลูกอยู่ตั้งสองคนสามคนครับ
ครับ
ก็วันๆก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
ครับ
อยู่แต่บ้านก็ ไม่ทำอะไรก็คือก็ในความที่อยู่ไปอยู่ไปก็คิดว่าจะอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้แล้วครับ
อืมครับ
อยู่ไปเพราะเรายิ่งโตขึ้นทุกวันก็คือสงสารแม่ครับ
ครับครับ
ก็เลยให้แม่พามาสมัครที่นี่ครับ
อ๋อครับผมคือเป็นความต้องการของเราเอง
ครับ
นะครับแล้วก็ก่อนที่จะมาที่นี่รู้จักโรงเรียนพระดาบสมาก่อนแล้วหรือเปล่า
ไม่ครับพอดีว่าเพื่อนของแม่แนะนำมาครับ
ครับ
แม่ก็เลยพามา
ครับ ครับน้องสมยศล่ะครับ
ครับผมก็ เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ที่โรงเรียนโรงเรียนแห่งนี้โรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในหลวงทรง ได้เป็นผู้ก่อตั้งขึ้น
ครับ
ฐานะที่บ้านก็ยากจนครับ
ครับ
แม่ผมก็พอดูทีวีเสร็จก็มาเล่าให้ผมฟังว่า มีโรงเรียนช่างอยู่แห่งหนึ่งนะ คือเขาอยู่จังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
คือถ้าจะจะไปสมัครก็ลองดูได้ ผมก็เลยคิด เป็นช่าง สอบเสร็จผมก็มีชื่อมีรายชื่อติดอยู่ในนั้นด้วย
ครับอืม
นะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
ครับ
ครับยินดีมากที่ว่าอาพอเห็นชื่อว่าเราสามารถสอบติด
ครับ
นะครับแล้วก็คุณปรัชญาครับน้องปรัชญา
ครับผมก็อยู่บ้านก็อาศัยอยู่กับตายายเพราะว่าพ่อแม่ผมได้เสียตั้งแต่ผมอายุสิบสองปีครับ
ครับ
ก็อยู่บ้านก็ช่วย ตากับยายตัดยางก็ยางก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ ก็พอมีกินไปวันๆผมก็มาคิดดูว่าถ้าอยู่อย่างนี้ต่อไปแล้ว ตายายก็จะแก่ขึ้นแล้ว แกก็จะไม่
ครับ
ค่อยมีแรงครับผมก็เลย ก็ได้เปิดดูในเน็ตก็ได้เห็นว่ามีโรงเรียนพระดาบสอยู่ที่จังหวัดยะลาครับ
ครับ
ก็เลยลองมาสมัคร
ครับ ครับแล้วแต่คนไม่ทราบว่าเรียนอะไรกันบ้างนะครับ
ของผมเรียนสาขาช่างจักรกลการเกษตรครับ
ครับ นะครับ
ครับผมก็เรียนสาขาช่างซ่อม เครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ
ครับ
ผมเรียนช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ครับ
ครับแล้วก็หลังจากที่เรียนแล้วเนี่ยรู้สึกมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ
ถือว่าก็ มีระเบียบวินัยขึ้นครับ
ครับ
ก็ออกกำลังกายทุกเย็นก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับ
ครับ
กินอิ่มนอนหลับครับ
อ๋อดีครับ
การมีวินัยก็เป็นเรื่องสำคัญ และผมก็ได้มาฝึกที่นี่
ครับ
การอยู่ร่วมกันในสังคม
ครับ
การฝึกอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
แล้วก็ การการมีจิตอาสา
ครับ
เนี่ยครับ
ก็เรียกว่าได้เพิ่มพูนพอกพูนในทุกๆด้านนะครับน้องปรัชญาครับ
ทุกๆด้านครับ
ครับสำหรับผมก็ เข้ามาอยู่ที่นี่ก็ได้เรื่องระเบียบวินัยแล้วก็เรื่องการปฏิบัติ
ครับ
ศาสนกิจครับ
อ๋อดีเลยครับ อยากจะให้มีตัวแทนนะครับใครจะพูดถึง โครงการของพระดาบสพูดถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนี้ครับ
ก็เป็นพระมหากรุณาที่ พระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับ ที่ ท่านในหลวงของเรา สมเด็จพระบรมราชินีนาถและก็สมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาได้เปิดโอกาสให้เด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีโอกาสได้เรียน ครั้งที่สองหลังจากที่ว่าพลาดจากการเรียนครั้งที่หนึ่งมาแล้ว ก็ส่วนใหญ่พวกผมก็ ไม่มีโอกาสเรียนมาก่อน
ครับ
ก็คือว่า หลักๆเลยฐานะ ครอบครัวยากจนนะครับ
นั่นก็คือในความรู้สึกที่พูดถึงแทนเพื่อนๆด้วย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีความแตกต่างนะครับสำหรับโรงเรียนพระดาบสนี้ไม่มีความแตกต่างในเรื่องของศาสนาในเรื่องของอะไรทั้งทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ คือนักเรียนทั้งสามท่านจากโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการแล้วก็ได้บอกถึงความรู้สึกภายใน แล้วก็ความเป็นมาต่างๆในวันนี้เนี่ยนะครับโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้สร้างให้เขาเหล่านั้นนั้นได้เข้มแข็งแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพบกับคุณอาริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าสำหรับธรรมนูญชีวิตของเราในวันนี้ คงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์